สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมเราอยู่ในช่องไม่เลือกจานเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ช่องนี้ กินน้ำส้มไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเรามีช่องนี้แล้วเหรอเออเออช่างมันแล้วกันนะครับผมเราไม่มีช่องหรอกนะโอเคแต่ว่าเรานะครับผมจะไปทำการเข้าฝันเพื่อนๆกันโอ้ my god การเข้าฝันเพื่อนๆมันดีมากเลยนะนี่อ่ะโอเคเราจะไปเข้าฝันเพื่อนๆกันนะครับผมซึ่งเราแรกที่เราจะเข้านั่นก็คือตัวผมเองนะครับผมแต่ผมก็ไม่รู้ว่าใครใครมาเข้าฝันดีนะครับผมงั้นผมจะเอาเป็นเจ้าแตงโมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แตงโมมันเป็นฟักทองนะครับผมเอาสวัสดีนายชื่ออะไรเหรอเออเดี๋ยวนายจำไม่นายจำชื่อฉันไม่ได้เนี่ยเอาก็ฉันเป็นเออร่างโคลนอะแล้วตัวจริงอะก็ตัวจริงอยู่ข้างหลังนายไงฮะสวัสดีว้าได้มาตอนไหนเนี่ยอ๋อฉันถูกเสกมาน่ะอ๋อโอเคงั้นฉันจะทำการทดลองกับนายนะทดลองอะไรอีกอ๋อฉันก็ทำการทดลองเข้าฝันนายดูอ่ะอ๋อโอเคก็แรกนายต้องหลับก่อนฉันหลับไม่เป็นอ่ะฮะนายหลับไม่เป็นใช่ฉันหลับไม่เป็นการหลับก็คือให้นายมีเตียงก่อนนี่เตียงเหรอฉันนึกว่าโต๊ะนะนอนไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอือนอนก็ได้โอ้หลับยังเนี่ยจิ้วหลับยังหลับนะครับรู้ได้ไงเนี่ยก็ผมให้เขานอนเฮ้ยไปเลยไปล่างคนไม่มีประโยชน์โอเคต่อไปเราก็ต้องเอ่อเตรียมอุปกรณ์นะครับผมซึ่งอุปกรณ์นั่นก็คือนี่เราใช้อะไรก็ได้นะครับผมต่อไปเราก็จะใช้ปุ่มใช่ปุ่มอย่างเดียวเลยเฮ้ยปุ่มปุ่มเดี๋ยวช่างมันแล้วกันนะครับผมผมก็ว่าผมกดได้นะกดไม่ติดกดไม่ติดโอเคช่างมันจะกดติดแล้วโอเคต่อไปนะครับผมเราก็ตั้งเส้นโยงเส้นสายเข้าหัวสมองของมันนะครับผมแต่เราก็โยงเส้นสายเข้าหัวสมองของเราด้วยนะครับผมโอเคต่อไปนะครับผมอ้าวเพื่อนคอหลุดอ้าวเพื่อนคอหลุดอ้าวเออเออเลยเพื่อนคอหลุดเนี่ยเดี๋ยวช่างมันแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวทำกดปุ่มกดปุ่มแล้วกดทำไมของมันวะลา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 กำลังร้องเพลงเหรอลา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  ไม่อยากติดลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ไม่อยากติดลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ก็เลยร้องเพลงแบบนี้นี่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  อะไรของมันวะ เอาสวัสดีนายว้ายนายคือใครเนี่ยโอ้ย อ๋อฉันคือเอ่อแตงโมน่ะ ที่เธอฝันยังไง ได้มาตอนไหนเนี่ยนายไม่บอกฉันเลยเหรอ อ้าวอะไรของนายวะ อ่ะเดี๋ยวนี่ฝันเหรอ นายเพิ่งรู้เหรอเนี่ย ฉันไม่รู้เลย โอเค ทำไมฝันมันเหมือนจริงขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยฉันสามารถร้องเพลงได้เลยเนี่ยลูลูลีไม่อยากติดลิขสิทธิ์ไม่อยากติดลิขสิทธิ์โอ้ยพอเฮ้ยโอ้ย เฮ้ย เอานอนตรงนั้นนะโอ้ยฉันขี้เกียจร้องฉันเมื่อย โอเคฉันรู้นะว่าฝันนายเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยใช่ไหม ก็ไม่ทุกวันหรอก บางวันฉันก็จะเห็นนาย มานอนด้วยกัน ฉันว่ามันแปลกๆแหละ แล้วก็มาเจาะไม่ไม่อย่าพูด เออเออไม่พูดก็ได้เออฉันไปละ เฮ้ย ไม่มีเพื่อนเล่นเลยเฮ้ยออกมาจากฝันได้ก็ดี อ้าวแล้วมันหายไปแล้วเนี่ย ช่างมันเถอะโอเค นี่ฉันก็ต้อง เข้าฝันคนอื่นสินะอืมเข้าฝันใครดีนะ ข้าวโพดไง ชงข้าวโพดมาดีกว่า เดี๋ยวโทรศัพท์ที่ไหนเนี่ยอ๋อในกระเป๋า อืมอ๋อโอเคฮัลโหลฮัลโหลเอาสวัสดี อ๋อนายฉันชวนนายมาเข้าบ้านฉันหน่อยอ๋อเดี๋ยวฉันไป teleport จาก เอส ดี ฟิวเฮ้ยได้มาจากไหนเนี่ยโอ้ฉัน teleport มาน่ะโอ้ย โอ้ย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 ทำแบบนี้ทำไมเนี่ยโอ้ยโอ้ยโทษที แล้วถ้าฉันทำอะไรเนี่ย อืม มาโทรศัพท์แป๊บ ฉันอยากให้นายไปตรงนั้น โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยนอนไม่หลับโอ้ยนอนไม่หลับนอนก็ได้ จี้มันนอนหลับง่ายจริงๆเลยเว้ยโอเค ต่อไปเราก็ต้องเชื่อมยางเส้นสาย ชึบ อืมอ้าวเชื่อมดิ เออเชื่อมเป็นสีชมพูเลยเว้ย เอ๊ะ โอเค ต่อไปฉันก็ต้องกดปุ่ม หนึ่งสองสาม ตายหมดเฮ้อเฮ้อตายหมดตายตายเฮ้อเฮ้อตายตายหมดตายตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายโอ้ยจะตายเอือเอือแหละ ว้าโอ้ยโอ้ยเออเออ สวัสดี เฮ้ยใครอยู่ข้างหลังฉันอะฉันตีให้ตายเลยนะ เอ้ยพูดผิดฉันจะยิงนายให้ตายเลยนะเอ้ยเดี๋ยว ฉันไม่ได้จะมาทำร้ายนายฉันมาจากฝัน เข้าใจไหม เอ้านายคือแตงโมเหรอ ใช่ งั้นออกไปจากฝันซะเดี๋ยวนี้ เออเออเออก็ได้ครับก็ได้ครับ เออมาอยู่กับฉันก่อนดีกว่า เฮ้ยฉันเปลี่ยนใจละ เปลี่ยนใจง่ายจริงเลยพวกนี้นี่ โอเค ได้ ต้องการอะไร ฉันต้องการให้นายฆ่าไอ้พวกนี้ให้หมด แล้วมาทำอะไรผิดอ่ะ อ๋อ ฉันอยากระบายอารมณ์เฉยๆอ่ะ จะเห็นพวกมนุษย์เนี่ย มันทิ้งขยะเกลื่อนกลาด ตัดต้นไม้ทำลายป่าหมด โลกนี้จะแตกอยู่ละ เฮ้ย อ้าวอยู่ดีก็เข้ามาเรื่องไร เอ้ย เข้ามาเรื่องสาระเฉยเลย เฮ้ย ฉันเป็นผู้สร้างโลกนี้ และคนก็ทำลายโลกนี้เช่นเดียวกัน ฉันระเบิดโลกทิ้งดีไหมเนี่ยเฮ้ยไม่นะไม่นะเพื่อนไม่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 ฉันก็ฆ่านายด้วยดีกว่า ไม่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 ออกไปจากฝันฉันตรงนี้ ฉันพูด เอออะไรวะ ฉันพูดอะไรลงไปวะ ฉันพูดความลับไปหมดแล้ว ตายละ อ่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ย มันจะมีฝันในดีบ้างเนี่ยข้าวโพดก็เอาแต่ฆ่าคน ส่วนฟักทองก็เอาแต่ร้องเพลง ต่อไปเป็นใครดีนะบลูเบอร์รี่แล้วกัน เอ้ยไม่ใช่บลูเบอร์รี่สิ เออ มันชื่อบลูเบอร์รี่ดีวะเอ้ยโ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 อ้ยกดปุ่ม กดปุ่ม ปุ่ม แกล้งมันดีกว่า เฮ้ยง่วงจังเลย ดึกละ เฮ้โอ้ยเออจะทำไรจะเอออ้าว เออมันตายหรือยังมันเนี่ยอืมไม่ตายหรอกมั้ง ไปดีกว่า เห็นไม่ตายได้ยังไงวะ เออเรียกรถพยาบาลที